สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
นี่เจ็บมากไหม
พอทนได้เพคะ
พี่ขอโทษแทนเสด็จแม่ด้วยนะ ต่อไปเนี้ย พระองค์ไม่น่าจะทรงกล้ายุ่งแล้ว พออีกไม่นาน พี่จะได้รับการแต่งตั้ง สืบราชสมบัติ พี่คิดว่าวาจาของพี่ศักดิ์สิทธิ์มากพอในตอนนี้
จริงเหรอเพคะ งั้นก็หมายความว่า หม่อมฉันก็จะได้เป็น
พระมเหสี นี่เอ้ยไม่เจ็บแล้วเหรอ
เจ็บใช่เพคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ พักผ่อนให้เยอะๆนะ นี่คุณเท้า
เพคะ
เราฝากดูแลพระชายาให้ดีด้วยล่ะ
เพคะ
เจ้าพี่ จะเสด็จไปไหนเพคะ ไม่ได้จะประทับอยู่ด้วยกันหรอกหรอ
พี่จะไปประชุมเรื่องการจัดขบวนน่ะ
ไม่เสด็จไปไม่ได้หรอเพคะ เจ้าพี่อะทรงงานตลอดเลยอยู่เฉยๆบ้าง
แต่พี่เป็นผู้นำนะ
ก็เป็นแบบชี้นิ้วสั่งไงเพคะสั่งให้คนอื่นทำแทนพวกชาวบ้านน่ะไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรอกว่าเจ้าพี่ทรงงานเหนื่อยแค่ไหนจะทำไปทำไม
นี่เอ้ยเป็นอะไรอะ เมื่อก่อนเอ้ยก็ยังเข้าใจพี่อยู่เลย พี่คิดว่าเอ้ยจะเมตตาราษฎรของเรามากกว่าใครซะอีก
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเรียกร้องไงเพคะ เพราะเจ้าพี่นั่นแหละ เห็นราษฎรสำคัญกว่าน้อง น้องก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียว เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด น้องจะไม่ขอทนอีกต่อไป
เอ้ย
พระชายาพวกเรากลับมาแล้วเพคะ
นี่ไงเพื่อนเอ้ยกลับมาพอดีเลยเห็นไหม ไม่ตัวคนเดียวแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ เราฝากดูแลเอ้ยด้วยนะจีกลิ่น
เพคะ
เจ้าพี่
นี่เราเอาขนมของยายสมมาฝากพระชายาเต็มเลยนะดูสิ
ใช่ใช่ถ้าพระชายาอยากเสวยเมื่อไหร่เนี่ยบอกจีได้เลย
โอ้ยคิดถึงสุดๆ
ถอยออกไปพวกน่ารังเกียจ
พระชายา
คิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า เราเป็นถึงพระชายา จะมานั่งระดับเดียวกันได้ยังไงลงไป เสนอหน้าตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ บอกให้ลงไปไงเล่า
พระชายาทรงเป็นอะไรไปเพคะ
กลิ่นลงมาเถอะ ลงมา
ต่อไปนี้นะไม่ต้องมารับใช้เราอีก
ฮะ พระชายาทรงโกรธอะไรพวกเราหรือเพคะ
นั่นสิเพคะ
ก็เป็นเพราะพวกเจ้าไงทำให้เราลังเจ้าพี่ไม่อยู่สอดรู้สอดเห็นนี่นะเราจะทำอะไรจะสั่งอะไรมันก็เรื่องของเราสิ ออกไป เอาคืนไปด้วย ไป
อันนี้จ้ะชุดของพวกเจ้าแล้วหลังจากนี้พวกเจ้าก็ไปทำงานที่โรงครัวนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
พี่เสียใจกับจีกับกลิ่นด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ คือมันเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะพี่เกสร
พี่ขอโทษนะพระชายาไม่ให้พี่พูดกับพวกเจ้าถ้าพระชายารู้คงสั่งเนรเทศพี่เหมือนกัน
อะไรกันพวกเราทำอะไรผิดทำไมพระชายาถึงดูโกรธพวกเรามากๆ
หรือเป็นเพราะว่าพวกเรากลับมาช้าหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่พวกเจ้าที่โดนหรอก แต่ว่าพระชายากลิ้วทุกคนเลยต่างหาก พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
หมายความว่ายังไงอะโกรธทุกคนเลยเหรอ
เพราะว่าเคลื่อนพลไปตรงนี้น่าจะเร็วกว่า เสด็จพ่อ
เห็นว่าแม่เขาจะคุยกับลูกเรื่องมัลลิกายอมเป็นชายาฝ่ายซ้ายแล้ว แต่ ยังไม่ทันได้คุยก็มาเกิดเรื่องกันซะก่อนงั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
งั้นพ่อขอคุยแทนเลยแล้วกันนะ ตอนนั้นน่ะ พ่อยอมให้ลูกพาเอ้ยเข้ามา แต่ตอนนี้ ถึงเวลาที่ลูกต้องยอมพ่อบ้างแล้วนะพรหมทัต นี่ พ่อน่ะแก่แล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงการสืบราชสมบัติจักมั่นคงกว่าหากมีมัลลิกาเคียงข้าง
แต่ว่า ลูกเมียเอื้อยคนเดียวก็พอใจแล้ว และสามารถดูแลพาราณสีได้
ในฐานะกษัตริย์ลูกต้องมองให้ไกลกว่านั้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยมัลลิกาเขาไม่เคยยอม แต่ตอนนี้เขายอมถึงขนาดนี้แล้ว ลูกจะไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรีให้นางเลยงั้นเหรอ ยังไง น้องเขาก็เติบโตมากับลูกนะ ลูกไม่ต้องรักนางก็ได้ ขอเพียงแค่ให้เกียรตินาง ทำเพื่อพาราณสีและทำเพื่อพ่อ
พระโอรสทรงลองคุยกับพระชายาเอื้อยตรงๆดีไหมพระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าว่าพระชายาเอื้อยเนี่ยจะต้องทรงเข้าพระทัยแน่ๆพระเจ้าค่ะ
ดูกลิ่นกับจี่ไว้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะคุณท้าวเทพทอง เกสร
เพคะ
เพคะ
ถ้าพูดมากเนี่ยจะให้ไปไถนาเลี้ยงควายไม่สนใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละ
เพคะ
เพคะ
โอ๊ย พวงมาลัยบ้านี่ลอยยากลอยเย็นเหลือเกิน ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ทีหลังอย่าให้มาทำอะไรแบบนี้อีกนะ อุ๊ยเจ้าพี่มา
เอ้ย
เพคะ
อ้าวนั่น พวงมาลัยของใครน่ะ
ของเกสรนะเพคะ พอดีว่านางลอยไม่สวยก็เลยให้เอื้อยช่วยสอน
เอ้ยจ๋า
จ๋า
พี่มีอะไรจะให้
อะไรเหรอเพคะ
หลับตาสิ ลืมตาได้
ไหนล่ะเพคะของ
นี่ไงดอกไม้
แค่นี้เหรอเพคะ
อ้าว พี่คิดว่าเอื้อยจะชอบซะอีก เห็นพกไปปักเจดีย์ทรายตั้ง2 รอบนะ
น้อย ที่แท้ แกก็แอบหนีไปเที่ยวงานทุกรอบจนได้เจอกับเจ้าชายไม่อย่างนั้น คนที่จะต้องได้เจอก็คือฉัน แกตั้งใจแย่งวาสนาฉันมาตั้งแต่แรกนางเอ้ย
นี่เอื้อยไม่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
เพคะ ครั้งหน้าเนี่ย เอื้อยขออะไรที่มันพิเศษ กว่าเอื้อยคนเก่านะเพคะ
ได้สิ นี่เอื้อย จริงๆพี่มีเรื่องจะมาบอก เรื่องของมัลลิกาน่ะ
อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย นี่ เจ้าจะแต่งงานกับพรหมทัตจริงเหรอ คิดดีแล้วใช่ไหม มีใครบังคับเจ้าหรือเปล่า
คิดดีแล้ว ไม่ได้มีใครบังคับ
แล้ว ทำไมเจ้าดูไม่มีความสุขเลยล่ะ อย่ายอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อไปทำอะไรแบบนั้นเลย ถ้าไม่อยาก ก็ไม่ต้องทำก็ได้
พูดมันพูดง่าย ถามว่ามีใครบังคับเราไหมงั้นเหรอ ถามทำไม รู้แล้วได้อะไร เจ้าน่ะ ช่วยอะไรเราได้หรือยังไง เจ้าก็เป็นเพียงแค่หมื่น
พระธิดา
ผู้ที่โดนกำหนดอนาคตตั้งแต่เล็กอย่างเรา เลือกอะไรไม่ได้หรอก เจ้าเองก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วจะมาโกรธเราได้ยังไงอะ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำงั้นเหรอ ตลกสิ้นดี
ขอโทษแล้วกัน ที่เราช่วยอะไรไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้เช่นกัน ชีวิตที่เราถูกกำหนดมาให้เป็นเพียงแค่ผู้ที่ต้องยืนมอง มันไม่ได้ตลกหรอกนะ
พระธิดาเพคะ ทรงกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าเพคะ
ไม่มีอะไรหรอก
ดีใจด้วยนะจ๊ะพระธิดา เห็นอยากได้เจ้าพี่จนตัวสั่น สุดท้ายเนี่ยก็ทำสำเร็จจนได้ เราขอเยินยอเจ้าเลยนะจ๊ะ มีความพยายามมาก
พระชายามาที่นี่ทำไม เราไม่ได้เชิญ
ใจเย็นๆก่อนจ้ะ เราแค่จะมาเตือนสติเจ้า ว่าเป็นที่สอง อย่าทะนงตัว จงอยู่อย่างเจียมตัว เอ๊ะ หรือว่า อยู่แบบไม่มีตัวตน เราจะเมตตาเจ้า
เรามีศักดิ์ถึงเป็นลูกกษัตริย์ กล้าดียังไงมาพูดกับเราแบบนี้ เราต่างหากต้องพูดคำนั้น
ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่ามาก่อน เป็นเรานะเราอายมากเลยไม่กล้าพูดบอกใครเลยล่ะ เพราะว่ามาก่อนเนี่ย ผู้ชายเขาก็ยังไม่เอา
พระชายาทรงทำแบบนี้ทำไมเพคะ
นี่แค่เตือนเบาๆนะ ฉันเป็นชาวบ้านสันดานแบบนี้ฉันถนัดเลย เป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ ถ้าไม่อยากเจอดี อย่าเข้าใกล้เจ้าพี่อีก
เสด็จพี่พรหมทัต ทอดพระเนตรเห็นรอยที่แก้มของหม่อมฉันไหมเพคะ
น้องมาริกานี่ไปโดนอะไรมา
ก็ฝีมือพระชายาแสนดีของพระองค์ไงเพคะ
เอื้อยงั้นเหรอ เฮ้ยไม่มีวันทำแบบนั้นนะ
ทรงมั่นพระทัยขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่พระองค์เลย เห็นหม่อมฉันเป็นแบบนี้แต่ก็ซื่อสัตย์กับพระองค์มาก ไม่เคยพูดปดเลยสักครั้ง
พระโอรสพระเจ้าค่ะ ทำไมครั้งนี้ทรงดูไม่มั่นใจเลยล่ะพระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะทรงเถียงแทนพระชายาเอื้อยตลอดเลยนะพระเจ้าค่ะ
ก็ เอาตรงๆนะ ถ้าไปเอื้อยตอนนี้ เราไม่มั่นใจ นี่ ถ้าตรวจงานเสร็จเราขอไปนอนกับพวกท่านนะ เราเหนื่อยมากจริงๆอะ
พระโอรส
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
พระธิดา เดี๋ยวก่อนสิพระธิดา
อะไร
นั่น ใครเป็นคนทำพระธิดาพระเจ้าค่ะ ใครทำ
พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อหรอกไม่มีใครเชื่อเราทั้งนั้น
เราเชื่อ พูดมาสิว่าใครทำไอ้ธนาเทพอะไรนั่นใช่ไหม เราจะไปจัดการมันเอง
ผิด พระชายาเอ้ยคนดีของเจ้านั่นแหละที่เป็นคนทำเรา
พระชายาเอ้ย
เห็นไหม พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อ เอาเวลาไปโอบพระชายาคนสวยของเจ้าเถอะ ไม่มีใครปกป้องเราได้ทั้งนั้นน่ะ
เอ้ยงั้นเหรอ
ลูกขอกราบทูลลา หากลูกได้ช้างเผือกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองเมื่อนั้นลูกจะกลับมาพระเจ้าค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
พระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ ระหว่างที่ลูกไม่อยู่ ลูกขอให้เสด็จแม่อย่าทรงทำให้ลูกต้องเป็นห่วงเอื้อยนะพระเจ้าค่ะ
รู้แล้วนะ ก็มีแต่คนรักของลูกนั่นแหละที่จะรังแกพวกเราอะ
ขอจงเสด็จโดยสวัสดิภาพนะเพคะ
มาริกา น้องรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
เพคะ
ไปเถอะลูก เดินทางได้แล้วไม่ต้องห่วงทางนี้นะ
พระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงนะ เจ้าพี่เสด็จไปแล้วงั้นเหรอ
เพคะ
แล้วทำไมไม่ยอมปลุกฉัน
ก็พระชายากำชับกับพวกเราไว้ว่าห้ามปลุกห้ามรบกวนเด็ดขาดนี่เพคะ
โอ๊ยเฮ้ยนางโง่มันใช่ทุกวันไหมเล่า แล้วทำไมเจ้าพี่ถึงเสด็จไปก่อนไม่ยอมลาฉัน เมื่อคืนเจ้าพี่ก็ไม่ยอมกลับตำหนัก อะไรเนี่ยอ้าว มันยังไงเดี๋ยวคุณเท้า
ผมฉันไม่ทราบจริงเพคะ
ดูก็รู้เจ้าพี่ไม่ได้รักฉัน ฉันจะทำให้เจ้าพี่รักเอื้อยคนนี้ให้ได้ ฉันไม่ยอมแน่ ฉันไม่ยอม เดี๋ยวแกเอาสารนี้ส่งไปให้แม่ ส่งไปให้น้าคณิถีที่อยู่บ้านเก่าฉันหน่อยนะ
เพคะ
เกิดมานะข้าก็เพิ่งเคยพบเคยเจอพระโอรสบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเจอพระชายาเอ้ยก็วันนี้แหละว่า ทุกทีนะบ่นอยากเจอเอาเจอเอาข้าละเป็นงงจริงๆ
ก็คงจะเหนื่อยจริงๆอะแหละ จากตำหนักที่เป็นที่พักใจเนี่ย ตอนนี้กลับไม่ใช่ละ
ไปตามไปเถอะ ไม่มีวี่แววช้างเลยสักตัวพระเจ้าค่ะ ข้างล่างก็ไม่มีพระเจ้าค่ะ
เงียบกริบ ตอนนั้นก็ไม่มีรอยเท้าพระเจ้าค่ะ
เราว่า มันไม่ปกติ เดี๋ยวนะ เหมือนสนธยา
พระเจ้าค่ะ
ฐานที่มารายงานกับเรา เคยเห็นหน้าไหม
ไม่พระเจ้าค่ะ
ชัดแล้ว พวกเราถูกหลอก ระวังตัวด้วย เตรียมอาวุธให้พร้อม
กระจายกำลังกันลงไป เฮ้ยพวกมันอยู่นั่น